มีคำถามถามมาเยอะมากครับในเรื่องของน้ำหม้อน้ำนั้นเติมน้ำก๊อกได้ไหมโดยไม่ผ่านเครื่องกรอง ต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับถ้าใครใช้น้ำก๊อกเติมโดยไม่ผ่านเครื่องกรอง 1 ตกตะกอนแน่นอนครับ 2 มีคลอรีนแน่นอนนะฮะอันที่ 3 ปฏิกิริยาที่จะทำให้คูลแลนต์นั้นเสื่อมประสิทธิภาพเร็วต้องบอกว่าห้ามเติมเลยนะครับการที่ท่านไปใช้น้ำก๊อกโดยไม่ผ่านเครื่องกรองเติมน้ำในหม้อน้ำนั้นมีผลอย่างไรกับเครื่องยนต์บ้างเรียกว่าสะสมการสึกหรอนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวตะกอนนั้นจะไปกัดพวกฝาสูบยิ่งรถของท่านไม่ค่อยได้ใช้ด้วยน้ำไปกองนิ่งๆอยู่โดยไม่มีการหมุนเวียนของน้ำฝาสูบท่านจะผุได้ประเก็นผุได้แทนที่จะวิ่งได้ประมาณ 2-3 แสนกิโลกับวิ่งได้แค่ประมาณแสนกิโลถึง 200,000 กิโลอาจจะฝาสูบผุอาจจะต้องเปลี่ยนฝาสูบทั้งฝาสูบฝาหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะครับยุคนี้นะฮะเครื่อง4สูบเตรียมไว้เลยครับถ้าของใหม่แสนกว่าบาทครับ นะครับถ้าเป็นรถญี่ปุ่นก็อาจจะลดลงมาเหลือ 7-8 หมื่นบาทโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนั้นแพงมากๆครับฝาสูบ มาดูฝาสูบกันครับฝาสูบที่ เติมน้ำก๊อกหรือว่าเติมน้ำที่เป็นน้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรองนะครับเช่นน้ำคลองน้ำบาดาลพวกนี้ไม่ได้เลยครับน้ำที่ดื่มไม่ได้เติมในเครื่องยนต์ไม่ได้ครับถ้าเติมจะเกิดแบบนี้ครับนี่แหละฮะคือการสะสมนะครับของพวกที่เป็นตะกอนนะฮะจะกัดผุพวกนี้นะฮะ นี่คือห้องเผาไหม้นะครับคือห้องเผาไหม้ห้องสันดาปภายในของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้ก็จะเป็นประเก็นนี่แหละครับคือประเก็นฝาสูบครับประเก็นฝาสูบจะประกบเข้าไปอย่างนี้ครับพวกนี้ก็จะปิดร่องน้ำเอาไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่ระบายความร้อนในการเผาไหม้นะถ้าเกิดว่าผุปุ๊บน้ำจะเล็ดลอดเข้าไปประเก็นดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ถ้าเกิดว่าท่านเติมน้ำก๊อกน้ำคลองนะครับน้ำบาดาลรับรองว่าท่านยังไงก็เสียตังค์อาจจะต้องเปลี่ยนเครื่องเลยถ้าเกิดน้ำแห้งครับนี่คือน้ำก๊อกครับไม่ผ่านเครื่องกรองดูดิฮะ นี่ขนาดยังไม่แห้งหมดนะฮะยังเกาะคาบอย่างนี้เลยครับ นี่แหละครับคือการพิสูจน์หลักฐานของแท้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีหลักฐานแบบนี้พี่หมอจะไม่พูดหรอกครับเพราะว่านี่คือประสบการณ์ของช่างจริงๆนะครับนี่แหละครับคือตะกอนตะกันนะครับจากน้ำก๊อกที่ไม่ได้ผ่านการกรองมานะครับเครื่องยนต์ของท่าน จะรับศึกหนักแน่นอนต้องเป็นเครื่องกรองน้ำแบบนี้มีไส้กรองนะครับกรองพวกตะกอนตะกันคลอรีนนะครับตอนนี้นะฮะเปิดออกมาดื่มได้เลยนะครับ นี่แหละคือในเรื่องของตัวน้ำกรองที่มีผลดีกับเครื่องยนต์มากๆแล้วตัว coolant นะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นต้องเติมทุกครั้ง ที่มีการเปลี่ยนน้ำบางรุ่นบางยี่ห้อ ถ้าเกิดท่านไม่เติมน้ำยา coolant หรือน้ำยาหล่อเย็นไฟเครื่องยนต์จะโชว์เลยครับหรือไฟกระป๋องหม้อพักน้ำโชว์เลยครับต้องใช้ครับแล้วมันจะยืดอายุการใช้งานของฝาสูบนะฮะของเครื่องยนต์ท่านความร้อนจะไม่ขึ้นด้วย save ได้นะครับในเรื่องของการที่ฝาสูบจะผุก่อนครับพบกันได้ใหม่พี่หมอจะซ่อมรถให้เห็นในอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างอย่าพลาดคอยติดตามชมครับ